พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆกันที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดเพชรบุรีค่ะที่นี่เขาจัดกิจกรรมปลูกหญ้าแฝกสนองแนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ดินและน้ำนะคะภายในโครงการช่างหัวมันค่ะภาพนี้เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะพากันไปที่สถานีพัฒนาที่ดินเพชรบุรีค่ะอย่างที่บอกว่าคือเขาจัดกิจกรรมรณรงค์ปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีนะคะบริเวณอ่างเก็บน้ำหนองเสือซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกรมพัฒนาที่ดินโดยเขาปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่เจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะจำนวนเจ็ดสิบล้านกล้าด้วยกันเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะแล้วก็เป็นการสนองแนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ดินและก็น้ำด้านการใช้หญ้าแฝกด้วยที่สำคัญคือเขาเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับเกษตรกรแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชนในการอนุรักษ์ดินและน้ำเพราะว่าหญ้าแฝกอ่ะมีประโยชน์มากในการรักษาหน้าดินเอาไว้ป้องกันดินพังทลายหลังจากนั้นปลูกหญ้าแฝกเสร็จปุ๊บเขาก็มีการปล่อยพันธุ์ปลา เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวลงสู่อ่างเก็บน้ำหนองเสือ
โอ้โหนี่ถือว่าสุดยอดเลยพญาแฝกเนี่ยนะครับรากของเขาเนี่ยเจริญไวแล้วก็ดิ่งลงเนี่ยนะดิ่งลงเลยยาวเป็นเมตรเมตรอะบางทีเป็นห้าหกเมตรเนี่ยแฝกเนี่ย
ใช่ ค่ะ เออก็ก็เลยปลูกเพื่อป้องกันหน้าดินไง
ถูกต้องมันเหมือนกับเป็นเขื่อนกันดินพังทลายและที่สำคัญแหมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ไปค้นหาไปเจอมาแล้วพันธุ์หญ้าแฝกที่รากมันวิ่งดีๆเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆปลูกแล้วนะครับดินไม่มีพังไม่มีทลายชะลอน้ำโอ้โหเหมาะกับการปลูกหน้านี้แหละครับ
ประโยชน์มีมากมายนะ ใช่ ใช่ค่ะ ดีดีดีเออดีมากมายเลยทีเดียว